โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมตอนนี้อยู่ผมอาเฟยทีมงานบรรลัยการช่างนะครับวันนี้ก็จะมา เปิดกล่องแล้วผมแวคคัมไร้สายของ OSUKA นะครับผมก็เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง test ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วผมจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้ดีเหมือนแวคคัมรุ่นทั่วไปหรือเปล่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในเนี่ยเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะผมเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ในตัวแว็กนะครับผมตัวนี้ครับนี่ก็จะเป็นน้ำมันนะผมขอเอาออกตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผมส่วนกล่องตัวนี้ นี่ เขาจะแถมที่ชาร์จมาให้ครับผม เป็นแท่นชาร์จ fast charge นะครับผมแล้วก็ แบต Supreme ครับผม8 แอมป์นะครับผมนี่ครับ ก็ ใช้งานได้โอเคนะ สำหรับ8แอมป์นะครับผมแล้วก็จะมีคู่มือแล้วก็ใบรับประกันให้นะครับผมส่วน signature ของเขานะครับนี่ ทุกคน ผมขออนุญาตวางนะ นี่แกะกล่องใหม่เลยครับเรามาดูกันครับว่า มันมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ โห สวยงามนะทุกคนดูดิ รู้จักถนอมมือด้วยเห็นไหม นี่ผมนี่ก็จะเป็น ช่องใส่น้ำมันที่เขาให้มานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับเราก็จะใส่ตรงนี้ได้ครับผมนี่โอเคก็ นี่ สาย R22 ใส่ได้ครับผม R32 ใส่ได้ครับผมนี่ครับเฮ้ยเขาทำให้แบบตอบโจทย์เลยนะทุกคนนี่ดูดิ นี่ทุกคน นี่ก็ สายเกที่ว่าที่มันใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับผมตัวนั้นที่ว่าเป็นท่อใหญ่ๆนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้ไหมแล้วก็การใช้งานเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับผมโอเค